สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 19 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 82 83 85 86 10 13 15 16 18 19 นะคะ 186 360 815 586 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ 368 681 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับจีนบ่าย 1 กับ 4 6 กับ 9 10 11 13 14 15 16 17 19 90 91 93 94 96 97 98 นะ 149 691 693 193 นะคะ ถ้าจะจับทางเลขคู่ก็ 640 64 642 646 648 นะ 791 391 591 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อใครจะเล่น VIP ก็จับคู่เอานะไขว้เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคน